ายคนเล็กของแม่บุญช่วยมาศรีที่ท่านสจชัยวัฒน์มาศรีนั้น ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งปลัดช่างและครอบครัวมาศรีได้มีความ เล็งเห็นความประโยชน์ของการศึกษาจึงได้สร้างอาคารเทคโนโลยีนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับท่านกำนันเพียงและคุณแม่บุญช่วยพระคุณเจ้านะครับโดยการนำนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเราจะเริ่มพิธีเจริญพุทธมนต์หลังจากนั้นในเวลาท่านเจ้าของอาคารเทคโนโลยีร้อยนะครับเมื่อท่านเดินทางมาถึงเราจะเริ่มขั้นตอน นะครับ ลำดับแรกเรียนเชิญท่านสพม9นะครับเป็นผู้รับมอบอาคารและได้มอบใบประกาศเกียรติคุณบัตร59ครับเดี๋ยวจะได้เวลาตามกำหนดการขออนุญาตเรียนเชิญ นะครับ ครับ
สัมมาสัมพุทโธภควา มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต จาสีลาเนนะสห
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาต
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนากาเมสุเวระมณี
กาเมสุมิจฉาจารา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เวระมณีสิกขา
เมรยะมัชฌะปมาทัฏ
มัชฌะปมาทฐานา ทิยามิ
อิมานิปันสีเลนะโภคะสัมปทาวิโส ทะเย จะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเว อเนตโต พุทธยัตตาลีตตหาสังคัญจะอามะ สานุภาปัฏฐเว อเนเต ทะโต นะโม อะระ สมเหติโน มหาสังฆาโม โอมะกา ตัสสะตัสสะว สุจยาจปิ ตาโหตุสัพพทา ทิโหนาติสัมวติ อวิโห สินจะอนุปกรรมสิ ชาตเวหังมหาปัจจอุทกังปัจจเวนะเมตโม ปาปะกัง
นะครับด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมด้วยอุปกรณ์ครบชุดจำนวนทั้งร่วมมือการประสานงานการจัดให้ท่าน วันนี้พระเจ้าได้พิธีการมอบนะครับพิธีการเปิดผมขออนุญาตดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการเปิดอาคารเทคโนโลยีนะครับเราจะได้ทราบถึงเจตนารมณ์ของการมอบอาคารหลังนี้
ท่านคณะผู้ปกครองนะครับและน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับดอนคาวิทยา ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของ ครอบครัวมาศรีแล้วกันนะครับที่ ครบรอบวันหนึ่งนะครับที่ท่านกำนันเทียงได้ครบรอบ19 ปีละนะครับปี 40 นะครับปีหน้าก็ 20 พอดีนะครับยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วก็ประมาณล้านกว่าบาทเศษนะครับเพื่อให้ทางองค์การเป็นกิจกรรมเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นห้องเรื่องห้อง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ทางครอบครัวมาศรีก็สร้างแล้วก็ครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ดีหรือคณะครูนะครับคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันคือเป็นการเชื่อมเทคโนโลยีแต่เราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีห้องนะครับเด็กอยู่ในกรุงเทพนะครับเพราะสมัยนี้ไม่นะครับก็ไม่ต่างจากกรุงเทพเพราะนั้นเดี๋ยวนี้นะครับเป็นตัวเชื่อมใจสร้างและก็มอบกับท่านผอ.เขตนะครับขาดอีกอย่างหนึ่งแค่นั้นเราข้อมูลขึ้นมาเลยเป็นพันกว่า เพราะนั้นเราสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าปัญหาความเสี่ยงของโรงไฟฟ้าอยู่ที่ไหนปัญหาจากอะไรแล้วเราจะแก้ยังไง มากที่สุดนะครับก็ขอกราบขอบคุณ
ขอเสียงตบมือนะครับ ได้ไปช่วยมาสีแล้วก็ครอบครัวมาสีนะครับได้เทคโนโลยีมีชื่อกำนันเชียงเรียบร้อยท่านประธานในพิธีท่านเริ่มเพียงพอมอบใบประกาศเกียรติคุณบัตรครับ เป็นให้ใบอนุโมทนาบัตรอย่างนี้ครับ ขอให้
ถ่ายรูปตามสบายเลยครับ
มอบให้กับหจก.
ตรงกลางเลยครับอาจารย์ตามสบายเลย
นะครับ มาสีจักรนะครับ ที่เป็นการขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ต้องการก็มอบให้นะครับมอบให้คุณแม่อีกครั้งครับมอบโล่ดีเด่นครับ เป็นโล่ดีเด่นให้ท่านสจชัยวัฒน์มาศรีครับ เนี่ยโล่ครับ ครับโล่ครับโล่ขอเสียงตบมือนะครับวันนี้คนสำคัญของโรงเรียนดอนคาวิทยาครับท่านชัยวัฒน์มาศรีสมาชิกสภาจังหวัดสุพรรณบุรีเขตอำเภออู่ทองเป็นประธานกรรมการโรงเรียน และมีโล่รับโล่มาแล้วนะครับจากนะครับคณะกรรมการ ตระกูลมาศรีเรียนเชิญท่านนะครับผู้อำนวยการเขตด้วยความเคารพครับ
นะนำโดยคุณแม่บุญช่วย นะครับ แล้วก็ท่านกำนันอดิศักดิ์นะครับ ท่านนายกจิตรศักดิ์แล้วก็ท่านสจชัยวัฒน์มาศรีนะครับ ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาอย่างการศึกษานะครับ ของโรงเรียนดอนคาวิทยา นะครับ ที่เคารพรักครับ วันนี้คงจะเป็นวันหนึ่งนะครับ ที่ โรงเรียนดอนคาแล้วก็คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนวันหนึ่งนะครับ ในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง2 ปีนะครับ32 ปีนะครับ โดยเฉพาะนะครับในย่านของอำเภออู่ทองนะครับ แล้วก็ประการแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทางครอบครัวมาษา นะครับของเราว่าสิ่งที่เราควรที่จะต้องให้ท้องถิ่นนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับที่ดีนะครับสารนั้นให้กว้างไปโดยเฉพาะในเรื่องของการทักษะของศตวรรษที่ 21 นะครับ ซึ่งเรามีอยู่ 3 ทักษะ โดยเฉพาะทักษะชีวิตทักษะของการเรียนรู้และนวัตกรรม ท่านกำนันอดิศักดิ์ได้พูดว่า นอกจากเรามีลักษณะของตัวหนึ่งนั้นนะครับ ก็คือเป็น Database ก็คือเรามีข้อมูลใน นะครับ ไป สร้างเสริมความขึ้นกับคนไทยหรืออะไรต่างๆได้ ข้อมูลนั้นเป็นตัวหนึ่งคล่องแคล่วนะครับ ท่านก็ไม่ได้ฝากไว้ว่าทำให้สมรรถนะนะครับของนักเรียนของเรานั้นนะครับ
กำนันมาศรีนะครับขอบคุณให้เกียรติกับโรงเรียนดอนคาวิทยาถ่ายเยอะๆยิ่งดีครับถ่ายรูปได้หลายๆด้านถ่ายรูปจากด้านอาคารมาด้านนี้ถ่ายรูปจากกันนะครับทำให้ครบถ้วน บัดนี้ได้เวลาอันอุดมมงคลเลิกได้กราบเรียนเชิญท่านประธานคุณแม่บุญช่วยมาศรีและท่านนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมเขต 9ได้ประกอบพิธีการได้ณบัดนี้ครับ นิมนต์พระพุทธเจ้าครับ
วิชยาสุยมังคะเร ปะทะโต เร ปิเต อาคาป โต ปโม ทติ
วิทยาท่านผู้การชูเชิดมัจฉาชัมผู้การโรงเรียนผู้การวิทยาลัยการอาชีพซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ทำ MOU ร่วมกับโรงเรียนอาคารวิทยาด้วย เรียนเชิญท่านผอ.นิติกรฐานชนะผู้การโรงเรียนอู่ทองประธานสหวิทยาเขตถวายแด่พระเก้ารูปนำโดยท่านพระมหาธีชินวโร ท่านพระครูโสพลโพธิมันท่านรองเจ้าคณะอำเภออู่ทองและพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนทั้งหมดจำนวน19รูปในพิธีการทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลของอาคารเทคโนโลยีท่านกำนันเพี้ยงสุริยบุญเชิดมาศรีนะครับประจำปีนี้ครับ ทุกปีครับวันที่ 10 พฤษภาคมครอบครัวมาศรีจะทำบุญ ถวาย
ปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุโอปนรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะวัน วันทายุโก วั จันตุ ปะโร โค วินัสสตุสุขี ทีภวะอภิวาทะลังยัสสมิงปะเท เสตาปิละวันเตสังฆาคินามาติเส ตินังตะโต นังอนุ ระสังเทปิโตโปโสอนุภา ค ตา ตัตมาหิภูตานิสเมนตุสัพเพเมตังกโรเอโขมนุสสา อนุตานุภาวังวลังสิอายุจวันโนจะโข ปันตุเต
ได้ขอท่านกำนันเจิม
มังคลังสุปปะตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังสัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทากิเน ปทากิเน
ฉลองอาคารเทคโนโลยีเพียง
โผล่มา แล้วไม่
มัน ไทย
เทคโนโลยี
หน้านี้ไม่ได้เลย ขาดแอร์นะ ต่อ
เสียดาย
ในฐานะที่แบบพอ เมื่อก่อนนั้น
ที่ท่าไหนนี่ก็ เป็นพระเอกเกาหลี
ตามเดี๋ยวจะเข้าไป
สวยครับ
สวย